ก็เริ่มมีข่าวข่าวเป็นระยะนะครับสำหรับ MG ES ไฟว์ รถยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะมาเป็นตัวแทน แซด เอส อี วี นะครับที่มาในพิกัด บี เอส ยู วี ขับเคลื่อนล้อหลัง Rear Wheel Drive นะครับที่ถูกสร้างขึ้นบนพื้นฐานของ เอส เอ ไอ ซี Motor เอ็ม เอส พี แบบเดียวกับ เอ็ม จี สี่ นะครับและได้ถูกเปิดตัวไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับอย่างเป็นทางการที่ประเทศจีนนะครับโดยจะมาทำตลาดแทนที่ MG แซด เอส อี วี ในบ้านเรานะครับ แล้วก็มาพร้อมระบบการขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ แล้วก็สามารถขับขี่ได้ไกลสูงสุดที่ ห้าร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรนะครับ แล้วก็มีการคาดการณ์ว่านะครับมีแผนจะเปิดตัวในประเทศไทยภายในเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบห้า นี้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาชมสเปคกันว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ก่อนเข้าไปรับชมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยครับ
สนับสนุนโดย ไพรเวท คาร์เร้นท์ รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา
ก็สำหรับ MG ES ไฟว์ ได้ถูกพัฒนาขึ้นบนแพลตฟอร์ม Modular Scalable Platform หรือ เอ็ม เอส พี ที่ใช้ร่วมกับ เอ็ม จี สี่ โดยมีดีไซน์ที่แตกต่างไปจากรุ่น MG แซด เอส อี วี Generation ที่ สอง ครับ ที่เพิ่งเปิดตัวไปบนเกาะอังกฤษอย่างสิ้นเชิง โดย MG ES ไฟว์ จะถูกทำตลาดแทนที่ แซด เอส อี วี ที่วางจำหน่ายอยู่ในปัจจุบันครับ จึงเป็นการแยกโมเดลอย่างชัดเจน ระหว่างเครื่องยนต์สันดาปและไฟฟ้าล้วน ให้แตกต่างจากรุ่นเดิมที่ถูกพัฒนาบนตัวถังเดียวกันครับ รวมถึง MG ES ไฟว์ ก็จะมีมิติตัวถังที่มีความยาว สี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเก้า มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร และมีระยะฐานล้อ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบ มิลลิเมตร โดยจะได้ล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด และ สิบแปด นิ้วให้เลือกครับ โดยจะมีขนาดใกล้เคียงกับคู่แข่งใน segment เดียวกันด้วย ได้แก่ บี วาย ดี Atto สาม Neta X Chery Omoda ไฟว์ อี วี และ จี เอ ซี Aion Y Plus ครับ และหากจะพูดถึงการออกแบบดีไซน์ภายนอกของ MG ES ไฟว์ ก็จะถูกออกแบบที่เน้นความโฉบเฉี่ยวมากขึ้นครับ ด้วยไฟหน้าแบบ สอง ชั้น โดยปราศจากกระจังหน้าเหมือนกับรถยนต์สันดาป ขณะที่ตัวถังด้านข้างจะเห็นได้ว่าจะมีเส้นสายที่แตกต่างไปจาก เอ็ม จี แซด เอส โดยไม่มีชิ้นส่วนที่สามารถใช้ร่วมกันได้เลยครับ เช่นเดียวกับด้านท้ายก็จะมีไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ที่พาดยาวเต็มความกว้างด้านท้ายของตัวรถ ที่ดูแล้วคล้ายกับ เอ็ม จี สี่ ครับ และเมื่อมองเข้ามาภายในห้องโดยสาร ก็จะเห็นการตกแต่งด้วยสีครีมอ่อนๆ ที่ให้ความรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นครับ และมาพร้อมกับหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบดิจิตอลขนาด สิบจุดสองห้า นิ้ว โดยมีพวงมาลัยฟังก์ชันทรง D-shape วางอยู่ด้านหน้า และมีชุดปรับเปลี่ยนเกียร์ติดตั้งอยู่บริเวณหลังพวงมาลัย มาพร้อมหน้าจอ Infotainment แบบสัมผัสขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วครับ ที่วางแบบลอยตัว โดยติดตั้งหลังคากระจกที่มีความยาวไปจนถึงเบาะแถวที่สอง รวมถึงยังออกแบบให้มีช่องเก็บของอยู่ด้านล่างด้วย และมีระบบควบคุมรถด้วยแอปจากระยะไกลด้วยครับ และในด้านระบบส่งกำลังของ MG ES ไฟว์ ได้ถูกติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่ง ตัว ที่ให้พละกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ขับเคลื่อนล้อหลัง และมาพร้อมกับแบตเตอรี่จาก ซี เอ ที แอล ที่มีได้ถึง สาม ขนาดครับ โดยขนาดใหญ่ที่สุดจะมีความจุอยู่ที่ หกสิบสองจุดสอง กิโลวัตต์อาว สามารถขับขี่ได้เป็นระยะทางไกลสูงสุด ห้าร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็มแต่ละครั้ง อ้างอิงมาตรฐานการทดสอบ ซี แอล ที ซี ครับ โดยจะมีอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายในเวลา แปด วินาทีครับ และในตอนนี้ครับ MG ES ไฟว์ ได้ถูกเปิดตัวอย่างเป็นทางการไปแล้วในประเทศจีน โดยมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย หยวน หรือคิดเป็นเงินไทยตกประมาณ ห้าแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาทครับ ทั้งนี้ MG ES ไฟว์ สเปคเมืองไทยจะเป็นอย่างไร และจะมีราคาอยู่ที่เท่าไหร่กันบ้าง คงต้องมารอลุ้นกันครับ ซึ่งคาดว่าทาง เอ็ม จี ประเทศไทย มีแผนจะเปิดตัว อี เอส ไฟว์ ในบ้านเราในช่วงเดือนมีนาคมนี้ หรือภายในงานมอเตอร์โชว์ปี สองพันยี่สิบห้า ก็เป็นไปได้ครับ ซึ่งหากมีข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไร ทาง Auto Car News จะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบโดยเร็วที่สุดครับ สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยครับ